นักร้องสาวดังหายหน้าไปนานที่แท้โดนกักขัง2เดือนคดีนี้ หายหน้าหายตาไปนานสำหรับนักร้องสาวเนสกาแฟศรีนครทำเอาทุกคนต่างก็สงสัยว่าหายไปไหน และก็มีข่าวลือสนั่นโลกออนไลน์ว่า เธอนั้นถูกจับกุมตัวอยู่ในเรือนจำล่าสุดเจ้าตัวก็มาออกสื่อแล้วก็เคลื่อนไหวแล้วประกาศกลับมาว่า พร้อมลุยงานแรกหลังกลับมาอีกครั้งในวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ล่าสุดเจ้าตัวได้มีการชี้แจงสาเหตุที่หายไปนาน ติดขังจริง 2 เดือน โดยอธิบายบอกว่า ที่หลายๆคนให้ความสนใจและสงสัยคดีปีที่แล้วที่ใบ้หวย ตัดสินมาหนูติดกักขัง2เดือนจริงค่ะ หนูทำจริงหนูรับผิดค่ะ ก่อนอื่นเลยขอโทษพ่อกับแม่ที่ลูกทำผิดพลาดไป หนูขอโทษแฟนคลับทุกๆคน ผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ที่ทำให้ผิดหวัง บทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตจะไม่ทำอีก ขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจและ support เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ ผู้จัดงาน คนจ้าง ที่ยังให้โอกาสเมตตาเหมือนเดิม ขอโอกาสให้หนูได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาร้องเพลง สร้างความสุข สร้างผลงานใหม่ให้แฟนคลับทุกคนได้ติดตาม ไม่มีวันวานให้แก้ไข แต่มีวันใหม่ให้เริ่มต้น เนสกาแฟศรีนคร come back 2 เดือนนี้สอนอะไรหลายอย่าง เห็นคนหลายรูปแบบ ประสบการณ์จะสอนให้เราเก่ง แกร่ง และมีสติมากขึ้น หนูไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่ผ่านมาได้ แต่หนูขอเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าเห็นเพจหรือเฟซไหนชื่อเนสกาแฟปักลิงก์นั่นคือปลอมนะคะ จากนี้ขอดำเนินคดีเอาผิดทุกเพจที่ปักลิงก์เว็บพนันและแอบอ้าง ไม่ต้องให้ใครคาดเดาเรื่องหนูไปต่างๆ นานา หนูมาชี้แจงได้เท่านี้ หนูคนชัดเจนพอ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ